ครับคันนี้เป็น Honda City ปี สองพันสิบสี่ นะครับ ไมล์แสนห้าลูกค้าบอกว่าเวลา เวลา
วิ่งแก๊ส
เร่งจะสะดุดใช่ไหม
วิ่งวิ่งแก๊สเวลาเร่งเปิดเนี่ยมันจะสะดุด
อ๋อ เวลาเร่งมันจะสะดุด อ่ะ โอเคครับ เดี๋ยวเราไปดู ฟังเสียงท่อกันนิดนึง อืม เสียงท่อก็ปกติเลยนะเนี่ย เสียงก็ปกติ โอเค เดี๋ยวเราจะลองล้างหัวฉีดกันดูครับ ครับ สวัสดีครับ วันนี้เรามาล้างหัวฉีด Honda City นะครับ คันนี้เป็นปี สองพันสิบสี่ นะครับ มาจากสายไหม พหลโยธินซอย ยี่สิบห้า นะครับ อาการก็คือลูกค้าแจ้งว่าเครื่องยนต์สะดุดนะฮะ ตอนเหยียบ ตอนเหยียบก็จะมีล้อรอบนิดๆสะดุด โอเค เดี๋ยวเราจะล้างกันสองน้ำนะครับ น้ำที่หนึ่งเราจะล้างกันที่ สามร้อย ครั้งนะครับ ต่อหัว น้ำที่สองก็หลังจากเปลี่ยนน้ำก็จะล้างอีก สามร้อย ครั้ง รวมทั้งหมด หกร้อย ครั้งต่อหัวนะครับ เพื่อเป็นการล้างเอาสิ่งโสโครกออกมาให้หมด ครับ การล้างของเราก็จะเป็นล้างด้วยระบบฟลัชชิ่งนะครับ ใช้น้ำยาล้างหัวฉีดโดยเฉพาะนะครับ ไม่ ได้ใช้น้ำมันเบนซิน โอเค เดี๋ยวเรามาดูตอนล้างน้ำที่สองนะครับ ครับ สวัสดีครับ เดี๋ยวเรามาล้างน้ำที่สองนะครับ ส่วนน้ำที่หนึ่ง นะครับ จากที่ดูก็สะอาดดีนะครับ แทบไม่มีขี้ผงเลย นะครับ ก็ถือว่าสะอาดเลยแหละ เดี๋ยวเราล้างน้ำที่สองต่อนะครับ ครับ ล้างน้ำที่สอง ผมดูการทำงานของหัวฉีดก็ปิดเปิดได้ดีนะ ไม่มีสะดุดเลย ไม่มีรั่ว ไม่มีรั่วเลย โอเคครับ เดี๋ยวเราจะล้างกันให้เสร็จสองรอบก่อนนะครับ รอบนี้ก็อีกสามร้อยครั้ง เสร็จแล้วเดี๋ยวเราไปลองใส่รถเทสกันครับ ครับ สวัสดีครับ ตอนนี้เป็น Honda City นะ ปี สองพันสิบสี่ อันนี้ก็ ล้างหัวฉีดเรียบร้อยนะ เดี๋ยวเราจะเทสรั่วนะครับ เทสรั่วกัน โอเค ไม่มีรั่ว เดี๋ยวเราจะไปเทสรถกันนะครับ ครับ สวัสดีครับ วันนี้เราพา Honda City นะครับ ปี สองพันสิบสี่ นะครับ เข้ามากับอาการเครื่องยนต์สะดุดนะ เวลา เร่งรอบเปลี่ยนเกียร์อะไรพวกนี้นะ เร่งเร่ง เวลา เวลาเติมความเร็วนะ ลูกค้าจะบอกว่า มีอาการสะดุด จะถามลูกค้า ตอนวันนี้ขับมาอาการเป็นไงครับลูกค้า
ที่มานะฮะแล้วก็เวลาเติมคันเร่งเนี่ยมันจะสะดุด เฉพาะแก๊สอย่างเดียวนะฮะ
อาการเป็นไงสะดุดยังไงครับ
ดุด กึกกึกเหมือนว่าเครื่องมันจะดับอะไรประมาณนี้ แต่ว่ารอบเครื่องก็ยังปกติแต่ว่าเวลาเติมคันเร่งไปเนี่ย มันจะไม่ไปตามที่เราเติมให้ มันจะสะดุดกึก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 นะ
อืม ครับ
อ่าอ่าเข้าเกียร์เดินหน้านะเป็นช่วงนั้นช่วงเดียวเออหลังจากแก้ไขแล้วก็อาการ ที่สะดุด ที่เคยเป็นมาได้หาย อ่าคือจบไม่ไม่ไม่มีอาการเหมือนเดิมแล้ว
ถูกใจไหมครับ
อ่าถูกใจ
<laughs> ถูกใจนะ
แต่ไม่มีความกังวลเวลาเราเดินทางไกลอย่างเงี้ย ถ้าเกิดอาการสะดุดอย่างนี้บ่อยๆแล้วก็
อ่า
ใจไม่ดีแล้ว
อ๋อครับ โอเค
อ่า ตอนนี้หมดหมดความกังวลแล้วการซ่อมของช่างเนี่ย สามารถซ่อมได้ถูกจุดที่มาวันนี้ก็ถือว่า จบหมดทุกอย่าง
โอเคขอบคุณมากครับลูกค้า
อ่า
ครับเดินทางกลับแล้วนะครับ Honda City นะครับคันนี้มาจากสายไหม ยี่สิบห้า นะครับ เครื่องยนต์สะดุดแก้ไขเรียบร้อยเดินทางปลอดภัยครับลูกค้า